ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดหยัง
มาแต่ไสเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ เป็นจังไดคือได้อันแนวดำๆปื้อๆมาซะบัดนี้
มาจังไดเอา เชียงตัดหญ้า
ฮะ
ไปซื้อเชียงตัดหญ้ามาไหม
โอ้เฉพาะหญ้าเปลี่ยนคักเนาะบ่ได้เนาะป๊าดพี่น้องครับเปลี่ยนมิลลินเลยพี่น้องหญ้า <laughs> โอ
ไปยังไงมาจังไดเนี่ยเอา
้ แบ่งพี่แบ่งแบ่งน้องเพิ่นบ่นี่
ฮะ
แบ่งพี่แบ่งน้องเพิ่นบ่นี่
เอามันอันใดก็สิอยู่นำคน ไปจนฮอดมือเจ้าของเบิดเนาะแต่คนเขาก็ปากันน่ะ
เจ้ เจ้
มัน
ซื้อเลยหั่นซื้อเสียงเรียงน้ำได้เป็นจังได
แหล่งทอบครับ
โอ้เฮาอยู่บ้าน
บ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่าง
ตำบลอมงวง
ตำบลวังม่วง
อำเภอไปน้อยครับ
เบื่อหน่อยขอนแก่นเฮานี่เนาะ
สุรินทร์ก็ได้คือกันล่ะ
ครับบ้านนี้เบอร์โทรเบอร์ติดต่อเด้อฮะเที่ยผู้เพิ่นบ่ทันได้ฮู้จัก
เนี่ยเนี่ย
ใช่ล่ะ
เนี่ย
โอ้เบอร์ใดเบอร์ทั้งสองเบอร์เลยติ
อ่าศูนย์เก้าสี่นะครับ
ศูนย์เก้าสี่นี่เนาะ
สามสามเก้าแปดนั่นนะ
ศูนย์เก้าสี่สามเก้าแปดสามศูนย์ห้าหกนี่เนาะ
จ้า
เบอร์ติดต่อใส่เบิ่งทางเทิงนี่มันหยังเนี่ย ช่างท็อปสันไทยจำหน่ายแผ่นหลังคาเหล็กสันไทย เหล็กเชอร่า ราคาชาวบ้านบริการถึงใจฉับไวเป็นกันเองคือว่าได้นำตัวหาหอดเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ คือว่าฉับไว
มัน เอาอาทิตย์อาทิตย์ก็วางงานไปแล้วตัวสร้างเพิ่นสิขึ้นมื้อใดอะ แนวสร้างเพิ่นหัวตะขึ้นเสาก็เที่ยวหลังคาไปไว้ให้เพิ่นแล้วไงมันก็สิตากฝนเพิ่นตัวเนาะ แม่นบ่กันอ่ะ
โอ้ยมาบอกเลี้ยงควายบ้านเฮา
เออแม่นแม่นแม่น
ปาดโธ
เชียงตัดหญ้าครับเครื่องตัดหญ้า
เชียงตัญญาเนาะ มาจับจ่อยๆใกล้ให้จักบาทนั่นนี่มันสิไล่ส้นบ่นี่ มันหูบ่นี่ครับ
ไป
มันหูว่าเป็นตาผู้เฒ่าผู้โถมันบายได้บ่
คันบ่เรียงคันเข้ามาจะสั่ง อูใส่เลยเหรอเนาะ
โอ้ปาดโธปาดโธ
เอาเอาเอา
ไอ้ราคาได้ล่ะครับ
อ่าตัวนี้ ถ้าเกิดผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงก็สิปันให้เนาะครับเนาะเพราะว่ามัน
ครับ
แม่มันท้องแล้ว
โอ้ยแม่ตัวนี้ท้องตินี่
ท้องแล้วครับท้องแล้วท้องได้
น่าจะลูกเพิ่นน่ะ
สี่เดือนแล้วครับสี่ห้าเดือนแล้วแม่นครับ
นี่จะลูกเพิ่นน่ะ
นั่นละนั่นละ
ไม่ขอไปเอาเบิ่งแม่ก่อนเบิ่งแม่ก่อน
เต็ม
ปาด
แม่เพิ่นก็คุยธรรมดานี่แหละคือว่าความจริงซะ
เอ้ยกับควายบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะ
อ่าคือ เอ่อ ถ้าเกิดว่าผู้ใดทุนบ่ หลายปานใดหรือว่าเป็นตาพอเอาไปเลี้ยงก็
ครับ
กูนี่ก็สิพอดีจังซี่นะครับ
ครับ
กับลูกเพิ่นก็เป็นตัวเก่ง
ครับ
อ่าแม่ลูกนี่ สิบสองเจ็ด
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันนี่แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าแม่สูงร้อยสามสิบเอ็ด ก็คือร้อยสามสิบบวกรับประกันนี่สินะครับก็คือผมกับบ่ได้เก่ง
ครับ ครับครับ เอาจังซี่เอาเป็นเอาเป็นประกันให้เพิ่นจักร้อยสามสิบซะเนาะ
เชี่ยวชาญปานนั้น ครับผม
ร้อยสามสิบบาทนี้แต่ว่า อ่าในทองก็มี
ในท้องกับท้องครับตัว
เฮาตรวจไปครับตรวจทองไป
ตัว ตัวท้องแล้วครับ
ตรวจทองนี่เนาะ
ครับผม
ตรวจทองแล้วแล้วก็ตัวนี้อีกตัวนึงยางย่องๆอยู่เนี่ย
นี่ละที่เด็ดอ่ะ
แม่ มันลูกผู้ใดเนี่ยเฮ้ยมันลูกผู้ใดเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยว ลูกกับเขาพ่อเบิ้ม
โอ้
หมื่นล้าน
ลูกเสี่ยเบิ้มสินี่ อื้อคอไหม
หนู
ป้าจักเดือนแล้วครับเนี่ย
อ่าคุยเจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับ
เจ็ดแปดเดือนเนาะ
ครับผม
ไอ้เฮามีเอกสารบ่เนาะครับเนี่ย
ก็มีครับเอกสารครบครับเอกสาร
อ๋อในท้องเด่นเป็นตัวไหนครับเนี่ย
ในท้องเป็นเอียงเนี้ยเนี้ยก็
โอ้ยังนี่เหนือดอกตีเอาจังเบิ้งจังเบิ้งมีอยู่ดิเนาะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขอเบิ้งภายหลังแต่ว่าให้เบิ้งต้นตัวมันซะก่อน
ท้องดาวดาวเหนือตีว่างที่ละ
เออดาวเหนือตีดาวเหนือดาวเหนือเออโอ้ร้อย
ร้อยสามสิบ
สามสิบเอ็ด
ครับผม
เนาะสามสิบเอ็ดรับประกันให้เบิ้งสามสิบ
ครับผม
ตากระแต้มแจ่มกระจำครับข้อกระอ่องป่องขาขาวกำไรถุงเท่านั่นข้างหลังครับข้างหน้าล่างๆว้าไล่กาดเดี๋ยวผมขอขอเบิ้งถ่ายอย่างหน่อยก่อนเบิ้งหาถ่ายเบิ้งหางก่อน
ครับผม ครับผม
โอ้หางผัวหางยาวดีตัวนี้ไหม ขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยนะครับเนาะ
แมนครับแมน
โอ้ขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยพี่น้องครับแต่ว่าได้การได้พี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่เอาไปพัฒนาต่อนะครับในทองกับทองพอดีเด้อพี่น้องดาวเหนือนะครับ
เบิ้ง
แต่ว่าการส่งลูกตัวนี้ลูกลูกที่ไหนในทองครับนี่
อ่าเบิ้งเบิ้งการส่งลูกครับ ลูกที่สองครับ
ลูกสองเนาะตัวนี้ลูกแรกคนน้อยเนาะ
แมนครับเบิ้งการส่งลูกเลย
อ๋อมาเบิ้งมาเบิ้งการจ่ายลูกของเขาครับนี่ แล้วนี่ยังกินนมอยู่ป่ะครับนี่
โอ้ กินแล้วเนาะ
กินตาตาไปเลยตี
เบิ้งค้อนในเบี้ยงบุญอ่ะ
โอ้ยเออเขาผมสิมันคักฮือเอาอย่าไปรีบมั้ยล่ะ
ขวนกับ ขวนกับจับดีครับขวนกับจับดีครับ
เบิ้งเบิ้งเงาหางพี่น้องเงาหาง โอ้ลูกเสี่ยเบิ้มแม่หางตัวนี้ได้การแข้งขาดีคอขาดีพี่น้องครับ
ขวนกับจับดี
คอขาดีขวัญตกสบาบเลยคือคือมันวานล่ะ เอามันจะแขะผมยังน้อยเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะวนท้ายจนได้พอละไป ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆนำ
โอ้ หน้างามครับต้นน่ะ
เอ่อขวัญมีทั้งสองข้างเนาะ
ขวน
สอง
ห้วยขวนยังพญาก่อทั้งข้างหน้านะ
เออ
ขวน
งามอยู่พี่น้องงาม ได้การนี่พี่น้อง ห้วยมันจุ่มอยู่นี่ฮอดสามฮอดสี่มันตัวนี้
ห้วย
<laughs> มันจุ่มมันจุ่มอยู่หมองขาหนานี่ฮอดสามฮอดสี่มันตัวขวัญนี่
แมนครับ
พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ
อ่อง้ข้อแตก
ยเบิ่งเบิ่งโอ้เบิ่งมึงยืนพี่น้องมึงยืนมึงยืนมึงยืน
ขานี่ไงครับมันขาแม่ครับ
เออแม่นอีหลีอ่ะ เนาะ
กับเบิ้งวิธีการจ่ายลูกเพิ่นโลดครับ
อืมใจลูกเด็ดขาดจังเลยฮะ โอ้ยอัตลักษณ์นี่ชัดเจนแห้งครับลูกก็ได้
คันบ่เลี้ยงว่าแม่เพิ่นกับแม่บ้านธรรมดานี่ล่ะ
เนาะ แม่บ้านอยู่ครับจังซี่ล่ะคันใส่พอดีใส่พอไอ้เพิ่นพัฒนามาแล้วใส่คันมันง่วมันมันใส่พอเลือดลอยเนาะคันมันง่วนี่
ครับ
โอ้คอไหม
กา
หน้าสวยพี่น้องครับหัวโหนกดีครับหัวโหนกหัวหมอท้องเลยลูกเพิ่น เด็ดขาดขนาดเลยเนี่ยท้ายไอ้สัญลักษณ์ของเสี่ยเบิ้มพันล้านก็คือ ให้ลูกท้ายเต็มนะครับนี่ ให้ลูกท้ายเต็ม พุ่น แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ลูกไหมให้ลูกเจ๊งครับสิพ่วยแม่นี่ไหม
น้มเก่งน้มเก่งอยู่เหรอ
เด็ดขาดเด็ดขาดหนึ่งแสนสองหมื่น
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน
ครับผม
สามหัวใจ
สามหัวใจ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนพี่น้องครับเอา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 ราคานี่เขาคุยได้บ่
ก็ก็รู้ๆกันนี่หรอกครับ
เอาอันลูกกันนะ
ก็ ผมปันได้ผมกับปันครับ
อ่าอ่าขันแป้งปันกันได้กับปันเนาะ
ครับผม
ก็ต่อได้คุยได้เว้ากันเอา
ครับผม
เนาะ
ครับ
แต่เว้าเองเออเองก็ได้ดอกเว้ากับพี่หลอกอะ
คือว่าจังซั่นบ่ครับพี่หรอก
<laughs> จักแล้วเห็นมันไม่ใหญ่เขาสากว่าบ่เด้อเออมาสั่น
แต่ว่าคันจังผู้เอาไปจังมาเบิ่งเอาผู้เอาไปก่อนก็ก็เพิ่นก็ ก็ตอบรับดีก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับครับครับ
จังอีแก้วฟ้า
แก้วฟ้าลูกแก้วฟ้า
อ่าลูกแก้วฟ้าก็กับลูกอ่า อ่าเจ้าสัน
เจ้าสั้น
กับแม่สาวนั่นเพิ่นก็เอาไปกับกับผู้ไปได้รับดีก็ดีใจน้ำครับพี่น้องก็ได้หัวหน้าผู้เป็นตำรวจก็ได้
ครับครับครับ อ่าผู้ ผู้เพิ่นผู้เพิ่นขึ้นฮอดก็จังมาเบิ่งใหม่อีกมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ได้การนี่นี่ก็ได้ โอ้สามสามหัวใจพี่น้องสามหัวใจ
ก็เอาเป็น ก็เอาเป็นว่าของของของผมกับก็สิพยายามเน้นให้มันตรงปกกับรายละเอียดจังซี่นะครับ
พูดนะ พูดเล็บเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บ เอา หน้าเขาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา ได้การ มาเบิ่งบัดตัวนี้บัดนี้
เชียงตัดหญ้าได้เนี่ย
ตัวนี้เด้ไล่ไปไหนตัวนี้ ไอ้นี่ไอ้นี่ไล่ไปไหนไอ้นี่
ฮะ ไม่ใช่ฉันเนี่ย
ไม่ <laughs> มนุษย์อยู่ดำไม้ไทสัน
เบื้องขาเบื้องขาเพิ่นเบื้องขาเพิ่นเพิ่นนะ
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่วางมาแห้งๆ
เฮ้ยว่าแห้งไว้ดอกไม้แล้วอีตื่น
ดี โอ้อาทิตย์ใหม่นะคือปวดแต่ว่า
ขาบุญน่ะเบื้องขาดูบุญเอ้าผมหัวจะเคยเห็นผมอาจสิบ่ผ่านโลกหลายหรือความรู้เรื่องควายบ่มีเนาะครับแต่ว่าผมกับหัวจะเคยเห็นควายขาใหญ่เนี่ย ขั้นตัวผมนี่แต่ว่าอยู่อื่นอาจสิมีหรือบ่มีผมบ่รู้หรอก
ครับ ครับ
แต่ว่าผมหัวจะเคยเห็น ก็เลยมัก
บ่
เลยตั้งชื่อเพิ่นว่าไม้
โอ้
ว่ามันไม้พี่น้องพ่อนี่ไม้ได้ล่ะ
ไม้ไทสันเนี่ยสิ
อืม
<laughs> เจ้ามรุตยูดำพี่น้องครับไม้ไทสัน
อย่า อย่าถือผัวเด้อ
<laughs>
ถือ ถือผัวนี่กามง่ายบ่ได้เนี่ย ขาแข้งขานี่ปวดอีหลีดิเป้าใหม่เนาะ
หลายไปไหนเนาะครับเนี่ย
เอ้าก็สี่หมื่นห้าเท่าแล้ว
ฮะ
ไม่เนี่ย
เอาไหมดู
สี่หมื่นห้าเท่านั้นเอง
สี่หมื่นห้าพี่น้องครับ
เอาซื้อประดับบารมีครับ ถ้าผู้ใดชนหลายแต่ว่าก็คือเอาไปจับสัตว์มันก็ได้ครับ
<laughs> อ่าแมนแมนแมนครับแมนแต่ว่าเขาเป็นลูกพออะไรขึ้นครับเนี่ย
อ่าลูกเป็นลูกกลมครับเป็นลูกกลม
มีมีเสียมีสายบ่ โอ้เป็นลูกกลมเนาะ
ก็เพิ่นก็สิมีเราไม่กอเพราะว่าเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นสินะ
ครับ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 ได้การอยู่แต่ว่าควายนี่สิมันควายผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะผมเบิ่งอาการเนาะ เบิ่งลักในลักษณะนั้นหมายถึงว่ามัน
ก็คือเพิ่นในช่วงนี้มันก็มีการลงเลือกตั้งอ่า อ่าพื้นที่เนาะเพิ่นสิได้ใช้เงินก้อนใหญ่ล่ะเพิ่นก็เลยปันมาให้ครับ
ครับครับครับแม่นแม่น โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เออเออเออเอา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 
เบิ่งหน้าเขาพุ่นน่ะเบิ่งหน้าเขาพุ่นน่ะ
อืมรอรอนี่คืออีหลีอะคือมฤตยูดำไม้ไทสันอีหลีอะ
เอ้าคันว่าราคานี่ตั้งแต่ราคาเนื้อก็สิบ่ได้แล้วหรือ
อ๋อมันก็สิความมาละคิดว่าได้นี่
บ่รู้ผมบ่รู้ความรู้ผมบ่มีครับ
จังว่าคันอ่านคันอ่านเนื้อผมบ่บ่รู้คือว่าล่ะ
เชียใหม่เนี่ย
อ้าวเชียงตัดหญ้าก็ได้การได้ล่ะ มันบ่ได้เติมน้ำมันได้ล่ะ
เออยัง ยังหน่อยบ่ได้เพียงน้ำมันหรอไป
อ่า สี่สิบห้า
ครับฮู้ว่า
คุยได้อีกบ่นี่
ได้ แต่พี่น้ามันก็บ่ได้เนาะคนก็ดอยบ่บ่ได้
แน่สั่นสิ มาเบิ่งเอกสารบัดนี้มาเบิ่งเอกสารฮู้แล้ว
เนาะไหม
มาเบิ่งเอกสารพี่น้องครับนี่
เพิ่นเบิ่ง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 รับตาหมุยๆเพิ่นน่ะ
ตัวไหนเป็นตัวไหนก่อนนี่
มื้อเช้านี้มื้อเช้าเราได้เดิกเข้าไปแล้วดิ
ตัวนี้ที่ตัวเถิกอะ
นี่ครับตัวเถอะครับ
ตัวนี้ตัวผู้เนาะ
ครับผม
ตัวถูตัวผู้นี่เป็นลูกผู้ใด
อ่า ของเด่นพิบูลเด้อครับเด้ออันนี้ของของกรมบริษัทเพิ่น
โอ้เด่น อ๋อเด่นพิบูลเด่นพิบูลแล้วตัวตัวตัวสาวหน่อยเด้ นี่ดิ
เอาเป็นว่าเอก
เสียเบิ่ม
เอกสารนั่นคือผม
เออครบครบครบเอา
ก็คือผมบ่ได้มีความรู้หลายปานนั้นเด้อครับเอาเป็นว่า
เอออันนี้อันนี้เอาให้เบิ้งให้เบิ้งนะเสียเบิ่ม
คันว่าไปเบิ่งโตตนคุยแล้วผมมักก็คือ
เออ เมียนเลย
ไหวแตะหมาพี่เราไปอ่ะ
อันนี้เด้ ตัวในท้องมั้ยนี่
ตัวนี้ตัวในท้องครับตัวในท้องตัวแม่ใหญ่นั่น
อืมตัวในท้องตัวในท้องอ๋อ
ขวนขวนยืนอยู่ขวน
ดาวเหนือดาวเหนือดาวเหนือเออ เอาคักก่อนละพี่น้องครับ
ขวนยืนอยู่ขวน
เอ่อมาจ้างมาเบิ้งตัวจริงพี่น้องครับแต่ว่าผมสิเบิ้งลูกการจ่ายลูกของเขาเด้อบ้าโถ
เลี้ยงอายให้
โอ้พี่น้องครับพุ่น ข้อไหม คือได้พอใช่ปะ
เมื่อเช้านี้ว่ามันเติมไปสองงาหรือคือยังตารับมุยมุย
<laughs> พูดน่ะพูดน่ะ
รับตารับมุยมุยกูหิวนอนกูหิวนอนนะ
งามจะได้เนาะ โอ้ใจลูกไหมการใจลูกมันคือคักแต่ว่า
แม่ครับตัวแม่มันก็ธรรมดานี่แหละบ้านเฮานี่แหละ
เนาะ การใจลูกของเขาได้การได้เนี่ย
แต่ว่าคันผู้ใดว่าทุนบ่หลายไปตาเอาไปยุ่นแล้ว
ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทั้งไกลทั้งไกลเลยพี่น้องเด้อครับเพราะว่าบางเทื่อบางท่านนะครับอยู่ไกลๆเพิ่นบ่ได้มีเวลามาเบิ่งโอ้ย ไกลเพิ่นได้ตัดสินใจไงผมลืมเบิ่งตัวแม่อ่องข้อแตกอย่างดีตัวนี้
ก็อย่างน้อยของผมก็ก็ตรงปก ก็คืออันใดที่ผมบอกไปมันก็คือตามนั้นจังซี่นะ
อ่า นี่ครับพี่น้องครับท้ายในระยะห้าเมตรพี่น้องครับนี่เนี่ยลูกกับแม่
ตัวน่ะหวงหวงแท้เด้
เบิบ หวงติหวงลูกติ เออเอา มักแม่ลูกก็มาเรียกเอาแม่ลูกมักตัวผู้ เอาไปอันเป็นเชียงตัดหญ้าครับมาเบิ่งเอาพี่น้องครับนี่
อืมผู้ใดบ่อยากเติมมัน
เออได้การได้การ
มันแพง
โอ้ผมคือมักลูกมันแต่ว่าให้ซะเปียงนี่
แม่มันอยู่ไหนคือยังสิบ่เป็นคนอำมหิตปะนะ
พูดเห็นไหม พูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะเป็นคนใจดำมาไม่เห็นสติ
อืม
มันยังกินนมตาตาอยู่ติ <laughs> บ่เคยเห็นเจ้าของดูดติวะติ
เอา อีหลีติ ยังวันเศร้านมติแล้วเนี่ย
บ่ไอ้เศร้านมจังได
คือกันอยู่ตัวขันวางกัน
เออ โอ้
ทื่นดังตบกูละติ
เออ
คือไปนี่บ่ไปตัวตี
สาวนักเรียนสาวนักเรียนสาวนักเรียนที่เด็ดที่เด็ด
เขา
เอามักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เขาไปแห้งแล้วก็วันเศร้านม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับเว้าเรื่องสาวนักเรียนก่อนครับสวัสดีครับ